วันนี้ผมจะพาทุกคนมาวิเคราะห์กับเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่มีอะไรกับผู้ชายที่ร้านเหล้าและไม่ได้ป้องกันอะไรเลยครับเลยทำให้เธอเนี่ยติดเชื้อมาครับและเชื้อตัวนี้ครับมันทำให้เธอมีหนองไหลออกมาจากตรงนั้นของเธอครับซึ่งเพื่อนของเธอเนี่ยบอกว่ามันเหม็นมากเลยครับคือกลิ่นมันแรงมากจริงๆเว้ยวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์กับอาทิตย์อัสดงครับในตอนที่2ครับผม หลังจากที่เราลงอาทิตย์อัสดงไป EP 1 มีคนทักมาถามว่าพี่เนทมันมีซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเหรอ คือหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จัก ซึ่งผมมารู้จักตอน 2-3 เดือนที่แล้วมั้งที่มีน้องคนหนึ่งเขาทักมาว่าพี่เนทดูอาทิตย์อัสดงหรือยังไงผมก็อาทิตย์อัสดง แล้วก็ถามว่าหนังเหรอหรือว่าอะไรเขาบอกว่าอ๋อเปล่าพี่มันเป็นซีรีส์แล้วผมก็เลยเข้าไปดูเอ้ามันเป็นซีรีส์เหรอวะเนี่ยแล้วกับไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยเว้ยและตอนลง EP 1 ไปก็เอ้ามีเรื่องนี้เหรอแบบไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอะไรเงี้ยผมว่าตอนที่โปรโมทอาจจะเบาไปมั้งก็แบบว่าไม่ถึงหน้าฟีด Facebook ของใครหลายคนก็รวมถึงผมด้วยนะแต่พอได้มาดูจริงๆอ่ะคือมันดีมากเลยเว้ยคือถ้าเกิดว่าทุกคนดูลากแบบมันจะ mood concept ของอาทิตย์อัสดงเขาจะเป็นประมาณนี้คือ3ตอนมันจะผูกกันไว้หมายถึงว่า3ตอนมันจะเหมือน short story แต่ว่าภายใน short story เนี่ยเบื้องหลังเนี่ยมันจะมีเรื่องราวที่มันยาวเนี่ยมันปูรองไว้อยู่เว้ยคือเหมือนแบบ3ตอน3ตอน3ตอนอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่มันผ่านไป3ตอนเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันแบบผูกร้อยกันไว้อยู่เว้ยซึ่งผมอยากให้ทุกคนไปดูใน WeTV มากๆเลยนะและทุกคนสามารถรับชมอาทิตย์อัสดงได้ที่ WeTV เลยนะครับซึ่งในสตรีมมิ่ง WeTV นี่ครับมีซีรีส์ให้เราดูเยอะมากครับและประเด็นคือเขาแยกหมวดหมู่ดูฟรีเอาไว้ให้เลยนะครับดูฟรีแบบทุกคนไม่ต้อง login อ่ะยังดูฟรีได้เลยอ่ะยังไงขอฝาก WeTV เอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนกำลังทานข้าวอยู่ในขณะที่กำลังดูคอนเทนต์นะครับขอให้มื้อนี้ของทุกคนอร่อยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครกำลังจะนอนเนี่ยก็ขอให้คืนนี้หลับฝันดีนะครับขอให้คอนเทนต์ของเรา Made Your Day ของทุกคนในแต่ละวันนะครับผมมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอาทิตย์อัสดงนะครับ อาทิตย์อัสดง EP 2 เริ่มต้นที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับหนุ่มคนนี้เขาเหมือนแบบเป็น influ มาไลฟ์เราจะเห็นว่ามันจะมีแบบ banner ไลฟ์อยู่ตรงมุมจอตรงนี้นะซึ่งเขาเหมือนแบบเขาเปิดรายการออนไลน์ไว้ว่าแบบวันนี้ทุกคนมาอยู่กับรายการอาทิตย์อัสดงนะครับผมก็คือชื่อรายการเดียวกับซีรีส์แหละและตอนนี้คือตัวเขาเนี่ยอยู่ในป่าแห่งหนึ่งเว้ยแล้วเขาก็พูดชื่อถ้ำแห่งหนึ่งขึ้นมาซึ่งถ้ำแห่งนี้ที่เขามาตามหาเนี่ยมันมีชื่อถ้ำว่ากากาสุครับและจากความเชื่อเรื่องชาวบ้านครับเชื่อกันว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ยมันเชื่อมต่ออยู่2ที่นะครับระหว่างภูเขาทางเข้านะกับภูเขาทางออกเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเว้ยนั่นก็คือภูเขาคิชกูฏครับที่ไทยและก็ทางฝั่งอินเดียครับมันเชื่อมต่อกันในเรื่องเขาบอกไว้แบบนั้นนะและเขาก็บอกกับผู้ติดตามรายการนี้ครับว่าให้คอยเชียร์เขาระหว่างการเดินทางในครั้งนี้ด้วยครับมาถึง fact ข้อมูลของเขาคิชกูฏนะครับคือเขาคิชกูฏเนี่ยเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดจันทบุรีถูกไหมซึ่งหลายคนก็น่าจะเคยได้ยินชื่อเขานี้มาแล้วนะครับมีการจัดงานประเพณีขึ้นที่เขาคิชกูฏทุกปีนะครับซึ่งเป็นงานที่ชาวพุทธอย่างเราเนี่ยมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทบนยอดเขานี้ครับการขึ้นเขาคิชกูฏครับจะมีแค่ช่วงเวลาต้นปีเท่านั้นนะครับในช่วงเวลานี้ก็คือช่วงระหว่างเดือนมกราคมจนถึงมีนาคมเท่านั้นนะซึ่งนอกจากความศักดิ์สิทธิ์แล้วครับเขาคิชกูฏครับยังมีธรรมชาติที่สวยงามและเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการเดินป่าและการผจญภัยด้วยนะครับแต่ผมยังไม่เคยไปนะแต่ว่าเหมือนมีคนเคยไปแล้วบอกว่ามันขึ้นยากประมาณหนึ่งอะเหมือนแบบมันต้องใช้กำลังในการขึ้นไปหน่อยนะใครที่เคยไปสามารถ Comment บอกได้นะครับ ตัดมาที่ชายคนนี้ครับเหตุผลที่เขากำลังมาตามหาถ้ำเนี่ยครับเพราะว่ามันมีความเชื่ออันหนึ่งอยู่ครับคือมันมีความเชื่อว่าถ้าหากใครเข้าไปแล้วออกไปได้ครับจะได้รับพรพิเศษที่จะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลครับแต่ว่าระหว่างทางที่ไปถ้ำเนี่ยครับคือมันลำบากมากๆว่าคือแบบมันมีกิ่งไม้ขวากหนามด้วยแบบเป็นอุปสรรคระหว่างทางที่จะไปถึงถ้ำเนี่ยนะซึ่งเขาเดินมาสักพักครับจนมาเจอป้ายป้ายหนึ่งเขียนไว้ครับว่าห้ามเข้า <laughs> คือแบบเขตห้ามเข้าคืออะไรอย่างนี้คือแบบห้ามเข้ามันมีอันตรายซ่อนอยู่นะแต่ถามว่าคนดูอย่างเราเนี่ยรู้ไหมว่าตัวละครจะเข้าไปรู้มันก็ต้องเข้าไปเพื่อไปเจอเนื้อเรื่องถูกไหมไม่ใช่ว่าโอ๊ยอ้าวห้ามเข้างั้น กูไม่เข้าก็ได้กูกลับบ้านอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องมันก็จะจบและ end credit ก็จะขึ้นถูกป่ะแต่ว่าอะไรแบบนี้ครับในทางทฤษฎีภาพยนตร์มันมีชื่อเรียกอยู่นะครับการที่มีเขตห้ามเข้าในภาพยนตร์นะครับแต่ว่าตัวละครยังยืนยันที่จะเข้าไปครับเรียกว่าเทคนิค forbidden area trope ครับในทางภาพยนตร์นะเทคนิคนี้เป็นการใช้สถานที่หรือพื้นที่ที่ถูกกำหนดให้เป็นเขตห้ามเข้าครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยความเชื่อทางไสยศาสตร์หรือความลึกลับบางอย่างโดยมักจะมีป้ายเตือนเอาไว้หรือคำบอกกล่าวจากตัวละครอื่นๆหรือว่าในเรื่องเนี่ยว่าห้ามเข้าไปแต่ว่าตัวละครหลักคือยืนยันที่จะเข้าไปถูกไหมซึ่งการตัดสินใจนี้เนี่ยมักจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่นำไปสู่ความขัดแย้งโศกนาฏกรรมต่างๆหรือว่าภายในเรื่องเรื่องนั้นนะและเทคนิคนี้ครับมันทำให้คนดูอย่างไรรู้สึกว่าเอามึงจะต้องไปเจออะไรบางอย่างในนั้นแน่นอนคือห้ามเข้าไปแต่มึงยังจะเข้าไปเนี่ยคือมันต้องเจออะไรแน่นอนเพื่อให้คนดูเนี่ยเตรียมตัวรับมือกับตัวละครตัวนี้ที่จะไปเจออะไรบางอย่างในข้างหน้านี้นะครับทีนี้ด้วยบุคลิกไอ้คนนี้แบบเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวกูต้องเข้าไปไหนๆก็เปิดรายการมาแล้วก็เข้าไปดีกว่าค่อยๆเข้าไปคานเข้าไปนะเขาเลยมุดลวดหนามแถวป้ายนั้นครับคานเข้าไปครับแล้วก็เดินต่อไปหลังจากนั้นครับเดินไปสักพักนึงเนี่ยแถวแถวตรงนั้นเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยมันมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีผ้าสามสีไว้นี่ครับผูกไว้ตรงนี้ครับ สัญลักษณ์ของผ้าสามสีบวกกับต้นไม้ในทางฝั่งบ้านเราก็คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรบางอย่างที่มีการสิงสู่อยู่ต้นไม้นี้ถูกไหมแต่พอเขาเดินไปเรื่อยๆครับต่อไปอีกหน่อยเนี่ยเขาก็เจอความแปลกอย่างหนึ่งเข้าครับคือเขาเจอป้ายเตือนซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับก็เลยงงว่าเอ้าเดี๋ยวนะเมื่อกี้ห้ามเข้าแล้วก็ยังจะมีห้ามเข้าต่ออีกแล้ววะเนี่ยแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าไม่ใช่นี่หว่ามันคือป้ายเดิมนี่หว่าเหมือนเขาเดินวนอยู่ในป่านะครับพอเขาเดินต่อสักพักหนึ่งครับเขาก็บ่นว่าเฮียแม่งเริ่มร้อนแล้วว่าอะไรวะเนี่ยเพราะป่านี้เราจะเห็นว่าใบไม้แทบไม่กระดิกนะครับคือแบบแม่งไม่มีลมเลยเว้ยแต่ระหว่างที่เขาเดินอยู่นี่เองครับเขาสังเกตว่าเดี๋ยวนะอีต้นไม้ผ้าสามสีนี่กูเดินผ่านมาแล้วนี่หว่าซึ่งอะไรแบบนี้ครับเหมือนเขาผูกไว้ให้คนดูรู้เลยนะครับว่าไอ้ตัวละครตัวนี้กำลังเดินผ่านซ้ำๆที่เดิมที่เดิมนะครับนอกจากจะให้ตัวละครในเรื่องเนี่ยรู้สึกแล้วว่าเขากำลังเดินวนอยู่ที่เดิมเนี่ยในทางสัญลักษณ์ของคนดูคนดูจะรู้เช่นกันว่ามึงกำลังเดินอยู่ที่เดิมนะแล้วระหว่างที่เขากำลังเดินอยู่นี่เองครับเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากในป่าครับซึ่งเขาไม่แน่ใจว่ามันคือเสียงอะไรครับแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆครับแต่หลังจากนั้นครับเขาเดินมาสักพักหนึ่งครับเขาก็เจอบางอย่างบนพื้นเขาครับมันเป็นรองเท้าปริศนาครับมันคือรองเท้าของผู้หญิงถูกไหม แล้วพอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้ครับเขาเจอกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งครับแล้วถ้าดูจากผ้าสามสีครับมันคือต้นเดียวกันกับที่เขาเดินผ่านมา2รอบเมื่อกี้ครับแต่ครั้งนี้มันแตกต่างไปครับเพราะว่าครั้งนี้ครับเขาเจอซากศพใต้ต้นไม้นี่ครับภาพน่ากลัวมากเลยภาพน่ากลัวจริงและจากสภาพศพครับคือเขาใส่ชุดเดรสสีขาวนะครับเป็นไปได้ว่าเจ้าของศพนี้ครับอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับผู้หญิง3คนในตอนแรกที่แบบใส่ชุดเดรสสีขาว3คนแล้วก็เดินเข้ามาในถ้ำนั่นแหละและพอเขาเห็นศพที่ต้นไม้นี่ครับเขาก็รีบวิ่งหนีออกมาเลยครับเขาวิ่งหนีออกมาสักพักหนึ่งครับแล้วกล้องมันก็ตัดไปครับจบเรื่องราวของชายคนนี้ครับคนดูจะงงว่าเอาแล้วชายคนนี้มันเกี่ยวอะไรกับหมอพิงค์กับพยาบาลปอเมื่อตอน EP 1วะคืออะไรแบบนี้ในทางภาพยนตร์ครับมันเรียกว่า parallel storytelling นะเว้ยการที่ภาพยนตร์เนี่ยเล่าเรื่องราวผ่าน2ไทม์ไลน์ครับที่ต่างสถานที่และต่างเนื้อหากันเนี่ยเรียกว่า parallel storytelling นะครับหรือว่า parallel narrative ครับเทคนิคนี้เนี่ยใช้ในการเล่าเรื่องที่มีหลายเส้นเรื่องครับหรือว่า plotline ที่มันเยอะมากกว่าหนึ่งนะครับที่ดำเนินไปพร้อมกันซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันหรือว่าคนละช่วงเวลาต่างกันก็ได้นะครับโดยมีสถานที่เนื้อหาหรือบริบทที่ต่างกันเลยนะครับเทคนิคนี้เนี่ยมักจะใช้เพื่อสร้างความซับซ้อนในเรื่องและเพื่อแสดงเห็นถึงการเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์หรือว่าธีมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวภายในเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับซึ่งไอชายคนเมื่อกี้เปิดรายการมาเข้าไปในป่านั่นคืออีก parallel หนึ่งส่วนหมอพิงกับพยาบาลปอก็คืออีก parallel หนึ่งครับมันเดินเป็นเส้นตรงคู่กันอยู่นะครับแต่ว่าปลายทางเนี่ยยังไงเส้นเรื่อง2เส้นเนี้ยมันต้องมาบรรจบกันอย่างแน่นอนครับเข้าสู่เหตุการณ์หมอพิงรอบนึงครับคือหลังจากมีอะไรกับชายที่ชื่อคิวแล้วก็ไม่ได้สวมถุงยางป้องกันใช่ไหมกำลังอาบน้ำอยู่ครับนางย้อนภาพอดีตให้เราเห็นครับว่าพิงกับคิวเนี่ยเจอกันได้ยังไงมีอะไรกันแล้วก็ไม่ป้องกันไม่ใส่ถุงยางนะครับแล้วหนังก็เห็นถึงน้ำครับที่มันไหลลงรูระบายน้ำในห้องน้ำครับปรากฏว่ามันมีหนอง <laughs> มันมีความผสมของหนองเหลืองๆอยู่นะซึ่งก็คงจะมาจากอวัยวะเพศของพิงที่ติดเชื้อบางอย่างมานะเป็นการย้ำเตือนว่าสิ่งที่พิงเห็นจากตอนที่แล้วที่มันมีหนองอยู่บนเตียงของเธอเหลืองๆเนี่ยคือเขาไม่ใช่คิดไปเองมันคือของจริงนะครับติดเชื้อมาจริงๆนะพิงมาหาปอครับบอกเฮ้ยมึงตรวจให้กูเลยดิคือแบบกูรู้สึกว่าช่วงล่างกูแม่งแบบแม่งมีกลิ่นว่ะหรือแบบมีอะไรไม่รู้อ่ะมันมีเชื้ออะไรบางอย่างแปลกๆอยู่ซึ่งพอพิงถอดเกงในครับปรากฏว่าเกงในคือมันก็เปื้อนหนองจริงคือเหมือนหนองมันออกไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเราจะสังเกตเห็นว่า art direction ของรูปทรงของเกงในแล้วกันการที่แบบกางเกงในลายลูกไม้เนี่ยมันจะสื่อถึงความแบบ sexual ได้มากกว่ากางเกงในที่มันไม่มีลายเข้าใจปะหลายๆเรื่องก็จะเห็นว่าผู้หญิงแซ่บๆเนี่ยเขาจะใส่แบบบราลายลูกไม้กางเกงในลายลูกไม้อะไรประมาณนี้คือลายลูกไม้เนี่ยมันสื่อถึงแบบความมีเซ็กได้ประมาณนึงอะแต่ถ้าเป็นกางเกงในปกติที่ใส่แบบปกติมันก็แบบมันก็เฉยๆไงแต่เพื่อเพิ่มความ sexual เนี่ยกับผู้หญิงคนนี้ที่แบบว่าชอบผ่านแอปนัดเดทอะไรประมาณนี้ก็เลือกเป็นเกงในลายลูกไม้น่าจะเหมาะกับเขามากกว่านะครับทีนี้พอพิงถอดเกงในปั๊บปอแบบเฮียเพื่อนมึงมาทำอะไรมาวันนี้เพื่อนคือแบบแม่งเหม็นมากแต่พิงก็บอกว่าเฮ้ยมึงอย่าถามมากมึงรีบๆตรวจกูเหอะกูเสร็จเดี๋ยวกูไปทำงานต่อละแล้วนี่แบบมึงเจ็บบ้างไหมเนี่ยแบบโหหนอนมึงเยอะมากนะเว้ยมึงเจ็บบ้างไหมเนี่ยพิงก็บอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยครับแต่รู้สึกว่ามันมีหนองไหลออกมาตลอดเวลาเว้ยแต่ว่าไม่ได้จงไม่ได้เจ็บไม่ได้คันเลยนะแล้วพอปอป้ายหนองออกมานี่คือหนอง <laughs> นี่คือหนอง โอเคนี่คือหนองครับเธอก็เอาหนองไปเก็บใส่หลอดยาเพื่อเอาไปให้พิงค์ตรวจอีกทีครับทีนี้พิงค์ก็มาทำหน้าที่เป็นหมอตามปกติก็ตรวจคนไข้ไปเลยครับแต่ว่าดูเธอเดี๋ยวโทรมมากจากตอนแรกเห็นไหมเหมือนแบบไม่ได้แต่งหน้าแบบเหมือนหน้าสดมาทำงานเลยซึ่งพยาบาลในห้องเนี่ยก็เริ่มซุบซิบแบบเทียบกลิ่นอะไรวะแบบกลิ่นเหม็นมากแต่แล้วดูคนไข้ที่กำลังตรวจคือแบบคนไข้แบบ มันเหม็นจริงว่ะหมอ <laughs> ในห้องนี้มีอะไรตายปะเนี่ยคือแบบแป้งเหม็นจริงเว้ยเพราะคนไข้เนี่ยได้กลิ่นแรงมากแต่แบบอ๋อไม่มีอะไรหรอกคือก็อ๋อมันน่าจะมีหนูตายแล้วมั้งคะเดี๋ยวก็ให้พยาบาลไปเก็บกวาดเองนะกันนะทีนี้เธอก็เริ่มคิดว่าตั้งแต่มีอะไรกับไอ้หนุ่มคิวเนี่ยคืออาการมันหนักขึ้นเรื่อยๆนะเว้ยพิงก็บอกคนไข้ไปว่าตัวเธอเนี่ยก็ไม่ได้กลิ่นอะไรนะก็กลิ่นหนูตายแล้วมั้งเดี๋ยวเก็บกวาดเองจากนั้นพอตรวจคนไข้คนนี้เสร็จปั๊บครับเขามีเวลาว่างใช่ไหมก็เอาไอ้หลอดที่แบบป้ายจากน้องของตัวเองเนี่ยเอาไปตรวจครับปรากฏว่าพอส่องกล้องดูครับมันจะมีแบบ microscope เขาเรียกนะไอ้ที่ซูมแบบเยอะมากๆจนเห็นแบบระดับเซลล์นะพอตรวจไปปั๊บครับในหนองเธอครับมันมีใบหน้ากะโหลกอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเป็น shape แบบ เนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนมันจะรอกินอยู่อะซึ่งมันเหมือนกับที่เธอเห็นในเซลล์ของเนตรเมื่อ EP ที่แล้วนะครับมันเป็นการย้ำว่าเธอกำลังจะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเนตรถูกไหมเพราะเห็นสิ่งเดียวกันเลยและคำพูดเนตรจาก EP 1เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจำได้นะเนตรพูดว่าเดี๋ยวมึงก็เป็นแบบกูและนี่อาจจะเข้าสู่การเป็นแบบเนตรแล้วก็ได้นะครับซึ่งตัวปอนเนี่ยเหมือนรู้เพื่อนสนิทคนนี้คือไปทำอะไรมาใช่ไหมปอนมันก็ถามว่านี่มึงไปนัดกับคนในแอปมาอีกแล้วหรอวะกูไม่เคยว่ามึงเลยนะเว้ยที่มึงจะไปนัดกับใครหรือว่าไปเอาใครเลยแต่ว่ามึงช่วยแบบใส่ถุงดิวะมึงป้องกันตัวเองหน่อยอย่างน้อยเนี่ยมันก็ป้องกันโรคกับการตั้งครรภ์ให้มึงได้นะเว้ยทีนี้พิงก็ตอบกลับมาว่าเป็นโรคแล้วไงกินยาเดี๋ยวมันก็หายเพราะว่ามันก็แค่โรคโรคนึงคือมึงก็เรียนมากูก็เรียนมาเดี๋ยวมันก็หายไงแล้วมึงจะมาโกรธอะไรกูอะไรมานะคือแบบมี conflict กันนะทีนี้ปอก็ตอบกลับว่าแล้วมึงคิดว่าการกินยาเนี่ยมันรักษาได้ทุกโรคหรอวะถ้ามึงไม่ไปตรวจจริงๆจังๆเนี่ยมึงจะรู้ได้ไงว่ามึงเป็นอะไรแต่ระหว่างที่คุยอยู่นี้เองครับมีบางอย่างเดินมาหา2คนนี้ครับในซีนนี้ครับเราจะเห็นว่า visual ของภาพหรือว่า compose ของซีนเนี่ยในการเดินมาหา2คนนะครับมุมกล้องสังเกตมุมกล้องนะคือมุมกล้องอ่ะมันอยู่ระดับต่ำถูกไหมคือถ้าเกิดว่าคนคนนี้ถ้าเป็นคนนะและกำลังเดินมาหา2คนนี้ระดับหัวนั่นอยู่ที่ตรงนี้ถูกไหมนั่นเท่ากับว่ามุมกล้องระดับนี้คือถ้าหัวอยู่ที่ตูดของคนแบบคนวัยโตนะอย่างพี่เงี้ยคือน่าจะเป็นเด็กถูกไหมเด็กประมาณแบบประถมอะไรประมาณเนี้ยเพราะมุมนี้ผมคิดว่ามันเป็นมุม POV เว้ยทดแทนสายตาของอะไรบางอย่างที่กำลังจะคลืบคลานมาที่นี่ใช่ไหมสมมุติว่าเป็นแบบเป็นงูตัวร้ายแบบเป็นงูที่แบบมากัดคนแล้วตายห่าเนี่ยมุมกล้องก็ต้องติดกับพื้นเพราะว่าเปรียบเสมือนงูกำลังคลานเข้ามาถูกไหมแต่นี่คือมุมกล้องมันอยู่ระดับตูดก็คือแบบน่าจะเป็นเด็กประมาณประถมนะซึ่งทำไมต้องเป็นเด็กพิงไปมีอะไรกับผู้ชายไม่ป้องกันท้องมันก็จะมาในรูปนี้ถูกปะซึ่งปอนะครับก็แนะนำต่อว่าให้ไปบอกผู้ชายคนนั้นด้วยที่มึงไปเอากันมาล่าสุดเนี่ยคือให้มาตรวจจะได้รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรอยู่มันเป็นหนองนงหนองอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะได้รักษามึงถูกแล้วมันไปติดโรคเข้ามาเนี่ยและอย่างคือถ้าไอ้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยหรือว่าไอ้คิวที่พิงไม่มีอะไรกันมาแล้วแบบไม่ป้องกันนะคือแบบมันจะเดือดร้อนคนอื่นต่อไงไปเรียกมันมาตรวจซะอะไรประมาณนี้แต่ทว่าครับเรื่องของเด็กยังไม่จบครับจากตอนแรกที่เป็นแค่มุมกล้อง POV ตอนนี้คือเห็นโครงเลยคือแบบเป็นเด็กแน่นอนแล้วมุมกล้องแบบมันแหงนขึ้นไปมองแบบบนหัวของพิงอะนะระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นี่เองครับมีเงาของเด็กมาอยู่ด้านหลังใช่ไหมแล้วพอปอขอตัวไปทำงานต่อครับ ด้านหลังเนี่ยคือก็ยิ่งเห็นไปใหญ่ว่าเนี่ยมันคือวิญญาณของเด็กเว้ยแล้วก็มีเสียงร้องของเด็กดังออกมาครับแน่นอนว่าจังหวะอะไรแบบนี้พิงจะต้องหันกลับไปมองใช่ไหมแต่ปรากฏว่าไม่เจอครับแน่นอนคือแบบเหมือนเขาแบบ sample เป็น intro เฉยๆนะผมว่าจุดนี้เนี่ยเขาเล่นกับการกลัวท้องได้มั้งหมายถึงว่าคนที่ไปมีเพศสัมพันธ์มาแล้วแบบว่าไม่ได้ป้องกันอะไรเงี้ยก็จะมีความ panic ของการกลัวท้องอยู่ถูกไหมและยิ่งเป็นผู้หญิงอ่ะเราไม่สามารถ control ได้ถูกป่ะคือทุกคนรู้ว่าถ้าเกิดว่าเรามีอะไรกับคนอื่นแล้วแบบไม่ได้สวมถุงยางหรือว่าการหลั่งนงหลั่งนอกเนี่ยคือยังไงมันก็มีเปอร์เซ็นต์แต่มากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยถูกป่ะที่โอกาสการเกิดการตั้งครรภ์เนี่ยหมายถึงว่าการหลั่งนอกนะหากทำได้อย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำเนี่ยโอกาสในการตั้งครรภ์จะอยู่ที่ประมาณ 4% ต่อปีนะอันนี้คือแม่นยำนะ 4% นี้อาจจะมาจากน้ำหล่อลงหล่อลื่นคือแบบเอาออกทันนะแต่คือแบบก็มีโอกาสท้องอยู่ดีนะซึ่งหมายถึงว่า4คู่ใน100คู่เนี่ยจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะครับและถ้านะไม่แม่นยำครับหรือพลาดหรือคือหลั่งนอกพลาดคือแบบช้าไปอะไรประมาณนี้โอกาสตั้งครรภ์นะครับอาจจะสูงถึง 20% ถึง 22% ต่อปีนะครับกล่าวคือ 22 คู่ใน 100 คู่จะเกิดการตั้งครรภ์จากการทำพลาดนะครับและขยายอีกทีหนึ่งการควบคุมความแม่นยำนี้ผู้หญิงไม่สามารถทำได้ครับคือผู้หญิงอย่างเราเนี่ยคือจะต้องแบบฝากความแม่นยำนี้ไว้กับผู้ชายโดยที่เราทำอะไรไม่ได้ด้วยหมายถึงว่าเอาแบบไปเอาออกทันหรือเปล่าแล้วก็ได้แค่ถามว่าทันไหมทันไหมอ๋อทันสบายมากอะไรเงี้ยแล้วเราจะดูได้ไงว่าความแม่นยำนี้มันทันจริงวะใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราฝากความแม่นยำนี้แล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจนี้ว่าเราจะไม่ท้องเนี่ยไปกับผู้ชายนะเพราะฉะนั้นคือการป้องกันโดยการใส่ถุงก็คือมันดีสุดเลยเว้ยเรารู้ว่าเขาใส่ก็คือจบเสร็จกงเสร็จกิจกันก็มีการเช็คนิดหน่อยก็คือจบละทีนี้กลับมาที่พิงค์อ่ะผมว่าก็มีความ panic เรื่องของการกลัวท้องอยู่จริงๆไว้หมายถึงว่าตัวเขาเองก็ไม่สามารถควบคุมได้ใช่ไหมว่าไอคิวมันเอาออกทันหรือไม่ออกทันอะไรประมาณนี้ซึ่งเขาไม่การกินยาคุมฉุกเฉินจริงๆนะเว้ยเพราะภายในคืนนะครับพิงค์ก็กิบยาคุมฉุกเฉินมากินนะแบบกันตัวเองท้องอ่ะแต่ว่าหลังจากที่เธอกินเข้าไปครับก็มีสายหนึ่งครับโทรศัพท์เข้ามาเธอทันทีที่ดื่มน้ำเสร็จนะเป็นสายโทรเข้าจากไอคิวครับแล้วเขาก็พูดแบบกวนๆนะเฮ้ยขอโทษแล้วกันที่ครั้งที่แล้วนะคือหายไปโดยไม่บอกก่อนนะพอดีผมรีบไปทำงานแต่เช้าก็เลยออกจากบ้านคุณก่อนแล้วมาเนี้ยพิงค์ก็เลยด่าให้ครับว่าเขาทำให้เธอติดเชื้อครับคิวก็เลยบอกกับพิงค์ว่า แล้วเธอคิดว่าการที่ผู้ชายกับผู้หญิงมีอะไรกันเนี่ยมันเพราะอะไรล่ะนอกจากเรื่องความสนุกเนี่ยมันเพราะอะไรล่ะก็เรื่องการสืบพันธุ์ไงเขาพูดถึงการสืบพันธุ์ว่าแล้วเว้ยคือคิวต้องการสืบพันธุ์อะไรบางอย่างสร้างอะไรบางอย่างในตัวของพิงเว้ยแล้วเขาก็บอกกับเธอว่ายาคุมฉุกเฉินเนี่ยมันช่วยได้แค่ 80% เท่านั้นคำถามคือไอคิวรู้ได้ไงว่าเมื่อกี้เขากินยาคุมฉุกเฉินไปคิวก็บอกกับพิงว่าเนี่ยพิงไม่ปฏิเสธของขวัญที่ผมให้คุณไปหรอกเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นทำอ่ะคุณไม่ทำหรอกใช่ไหมจะเห็นว่าในซีนนี้ครับแสงเขายิงแสงสีเขียวมาจากด้านนอกถูกป่ะแล้วก็ทบผิวของนักแสดงเนี่ยเพราะสีเขียวเนี่ยผมคิดว่ามันแทนความ weird อะความแปลกๆความตรงข้ามกับมันเหมือนมันสีเขียวเมื่อเรื่องของความเน่านะเพราะตัวพิงเองก็เหมือนแบบช่วงล่างของเน่ามีนงมีหนองอะไรประมาณนี้น่าจะสื่อถึงความแปลกประหลาดและความเน่าในร่างกายของตัวพิงนะครับทีนี้พิงเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยครับก็เลยแบบปิดม่านแบบปิดม่านปิดหน้าต่างแล้วคิดว่าไอคิวน่าจะแอบดูจากข้างนอกเว้ยแล้วเธอก็โทรหาปอบอกที่ปอเมื่อไหร่มึงจะกลับวะเนี่ยกูอยู่คนเดียวกูรู้สึกกลัวตอนเนี้ยโหมึงน่าจะดึกแล้วว่ะพอดีมีพี่คนนึงเขาขอแลกการเนี่ยมันน่าจะดึกมากเลยแต่พิงก็ยังขอร้องให้ปอรีบกลับมาครับซึ่งเหมือนกับว่าปอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในบ้านด้วยเดี๋ยวนี่ มึงอยู่กับใครเนี่ยจะบอกนะมึงเอาผู้ชายเข้าบ้านเหมือนเนี่ยพิงค์มึงนี่เบาๆมันก็ได้นะเว้ยคือปอสงสัยว่าพิงค์นะเอาผู้ชายเข้าบ้านเพราะว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากในบ้านเลยและเพื่อให้ปอเชื่อพิงค์ก็เลยเปิด FaceTime ให้ดูครับคือแบบวิดีโอคอลเลยนะปอเห็นแล้วว่า มันไม่มีก็ไม่มีอย่าเห็นว่ามึงไปองไปแอบใครอยู่ในบ้านแล้วกันนะแต่ปอก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะครับมันเป็นเสียงเหมือนคนคุยกันอยู่ข้างหลังแล้วมันนะและระหว่างที่พิงค์กำลังจะ FaceTime ครับและบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่คนเดียวนะมันมีอะไรบางอย่างมาจับหน้าพิงค์ครับมันคือมือนี่ครับมันคือมือเด็กถูกไหมเขาพยายามยัดผีเด็กเข้ามาในซีนนี้นะเว้ยและในตอนนี้หลังจากมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างชัดมากก็มีผีเด็กตามพิงค์อยู่นะพิงค์ตกใจครับเลยโยนโทรศัพท์ลงพื้นครับจากนั้นเธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับแล้ววางสายของปอไปครับปล่อยให้ปองงว่ามึงวางสายทำไมนะแน่นอนว่าถ้าอยู่ในห้องแล้วไม่มีเพื่อนครับสู้ไปนั่งอยู่ร้านเหล้ายังจะดีกว่ายังรู้สึกมีเพื่อนมากกว่าอีกจากนั้นครับพิงค์ก็ไปร้านเหล้าจริงครับเหมือนที่เธอชอบมาทุกครั้งนั่นแหละแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเธอเลือกที่จะไม่กินเหล้าแบบเหมือนกินน้ำส้มแทนแบบไม่อยากเมาอ่ะไม่อยากเสียสติเหมือนแบบครั้งที่แล้วอยู่แล้วที่แบบไปเจอไอคิวอะไรเงี้ยแล้วพามาบ้านอะนะคือลึกๆแล้วว่าตัวพิงค์ยังอยากมีสติอยู่แล้วแบบไม่อยากแบบมั่วอะไรอีกแล้วเนี่ยแต่ว่าครับความคิดเนี้ยมันยังไม่จบเลยเว้ยมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่โต๊ะฝั่งตรงข้ามแบบเหล่ๆแบบ มาคนเดียวแล้วครับอะไรประมาณนี้ซึ่งพิงค์ก็มองสายตาไปทางเขาแล้วคิดแบบ รู้แล้วว่าจะไปชวนทำอะไรอย่างว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ก็ยกแก้วโชว์อาจจะไม่ใช่เหล้าแต่ว่าก็โอเคก็พร้อมแล้วกันนะสุดท้ายครับพิงค์ห้ามตัวเองไม่อยู่ครับเข้าห้องน้ำไปกับผู้ชายคนนี้ครับหลังจากเสร็จกิจปั๊บเนี่ยผู้ชายคนนั้นก็เดินออกมาครับใส่เสื้ออะไรประมาณนี้พิงค์เดินออกมาที่หน้ากระจกครับระหว่างที่กำลังทาปากอยู่นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากห้องน้ำอีกคนนึงครับซึ่งผู้ชายคนนี้ในตอน EP 2 ตอนนี้ยังไม่มีบทนะแต่เราจะเห็นแล้วว่าเป็นนักแสดงมืออาชีพถูกไหมน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับพิงค์หรือว่าเนื้อเรื่องอาทิตย์อัสดงในตอนหน้าก็ได้นะครับแล้วทั้งสองคนก็มองหน้ากันสักพักหนึ่งแล้วก็ผู้ชายคนนั้นก็ออกไปนะแบบไม่ได้มีอะไรกันต่อนะแต่ให้ทุกคนจำหน้าตัวละครนี้เอาไว้นะครับเพราะมันจะโผล่ใน EP 3 ตอนท้ายครับในคืนนั้นเองครับตอนที่พิงค์กำลังนอนที่โซฟาครับมีเสียงบางอย่างดังออกมาจากในบ้านครับซึ่งเสียงนี้มันดังออกมาจากห้องเก็บของครับมันดังจนทำให้พิงค์ตื่นขึ้นมาครับแล้วมองไปที่ประตูห้องเก็บของครับพิงค์ก็เลยเดินไปที่ประตูนั้นครับอย่างกล้าๆกลัวๆครับแล้วตอนที่เธอกำลังจะเปิดประตูนั้นเข้าไปครับปอก็มาถึงที่พักพอดีครับเอ้ามึงยังไม่นอนเหรอวะเนี่ยนี่มันดึกมากนะเว้ยซึ่งห้องเก็บของเนี่ยมันโผล่มา2รอบนะจากตอนแรกที่ทิ้งปริศนาว่าในห้องนี้มันมีอะไรเนี่ยแต่คือพิงค์กับปอคือแบบไม่มีกุญแจในการไขเข้าไปถูกไหมและจู่ๆครับพิงค์ก็รู้สึกคลื่นไส้ครับเธอก็เลยพุ่งไปอ้วกซึ่งตอนนี้ครับเกิดสูตร combo เกิดขึ้นทำให้คนดูคิดไปในทิศทางเดียวกันว่าเมื่อใดก็ตามที่มีเรื่องของเพศสัมพันธ์บวกอ้วกเท่ากับท้อง <laughs> มันคือสูตรนี้เว้ยแต่ว่าปอเพื่อนก็บ่นว่าเอ้านี่คือกูไม่อยู่แป๊บเดียวคือมึงถึงก็ต้องไปร้านเหล้าเลยเหรอวะแต่วันนี้กูไม่ได้ดื่มเลยนะมึงกูดื่มแค่น้ำส้มนะเว้ย ก็เก็บกวาดอ้วกไว้แล้วกันแล้วเดี๋ยวแมงวันแม่งมาฝากด้วยคือเหมือนปอก็ไม่เชื่อว่าพิงค์ไม่ได้กินเหล้ามานะแต่คือที่อ้วกก็อาจจะมาจากเด็กในท้องใช่ไหมเช้าวันต่อมาครับตอนที่พิงค์กำลังนอนอยู่ครับมีแมลงวันมาตอมหน้า คือผมไม่เกลียดแบบแมลงวันคือแบบมึงเป็นสัตว์ที่ไม่ควรจะมาอยู่บนโลกนะ <laughs> คือแบบมันมาตอมหน้าตอมหลอดดูดน้ำเลยคือแบบมันน่าเกลียดมากเอาเป็นว่าแมลงวันอันนี้มันเป็น symbol ของสิ่งที่เน่าเฟะอยู่ข้างล่างของพิงค์แล้วกันนะเพราะมันเกี่ยวข้องกันเรื่องของนงของหนองอะไรประมาณนี้แล้วพอพิงค์ตื่นขึ้นมาครับเธอก็กังวลกับใต้ผ้าห่มแบบเปิดว่าเชี่ยอะไรวะเนี่ยจะมีหนองวะเนี่ยแต่ปรากฏว่าครับอ้าวไม่มีนี่หว่าเฮ้ยรักษาหายนี่หว่าแต่เธอรู้สึกแปลกๆท้องๆครับว่าอ้าวเดี๋ยวนะทำไมท้องกูมันนูนๆวะจากนั้นครับตอนที่เธอมาทำงานที่โรงพยาบาลครับเธอยังรู้สึกบางอย่างในท้องเธอมันเหมือนมันขยับอยู่ข้างในอ่ะทีนี้มีหมอเนี่ยเขาเป็นเหมือนเจ้าของเคสของเนตรเมื่อ EP ที่1นะเขาเล่าให้พิงฟังครับว่าตอนนี้ผลตรวจเนตรออกมานะแล้วพบว่าเนตรเนี่ยติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่เว้ยเนตรน่าจะติดเชื้อจากทางการมีเพศสัมพันธ์ครับพิงก็เลยถามหมอว่าแล้วอาการการติดเชื้อมันเป็นยังไงบ้างคะคือกังวลว่าถ้าเกิดว่ามีพูดถึงนงถึงหนองมาคือแม่งแบบติดเชื้อเรียกว่าเลยนะหมอบอกว่าไข้จะขึ้นสูงเลือดกับภูมิคุ้มกันจะมีปัญหาแล้วตับจะถูกทำลายและยังมีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งนะหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนตรไม่ได้ท้องนะเพราะว่าไม่เจอเด็กอยู่ในท้องของศพเว้ยแต่ปรากฏว่าหมออีกคนนะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ท้องใหญ่แบบนั้นแล้วจะไม่ได้ท้องหมออีกคนบอกว่าลองชันสูตรดูแล้วเนี่ยเนตรท้องจริงแต่ลูกในท้องเนี่ยมันฝ่อไปแล้วครับเหมือนมันหายไปเองอ่ะท้องอยู่แล้วมันเด็กมันหายไปเองอ่ะหมอบอกว่าผลจีโนมของเนตรเนี่ยที่ติดมาเนี่ยมันมี DNA ของแพะปนอยู่ด้วยครับซึ่งอันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันมี DNA ของแพะมาปนอยู่ได้ยังไงนะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่ามองในอีกในนึงเนี่ยความเป็นแพะกับสัญลักษณ์ของปีศาจซาตานมันเข้ากันอยู่ถูกไหมแพะเนี่ยถูกมองว่าเป็นตัวแทนของซาตานนะมีที่มาจากหลายประการทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะครับดังนี้นะหนึ่งคือทางฝั่งของเทพปกรณัมโบราณครับในเทพปกรณัมของกรีกและโรมันเนี่ยมีเทพเจ้าแพนครับที่ลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งแพะครับซึ่งเทพแพนนะครับมักจะถูกมองว่าเป็นตัวแทนของความวุ่นวายและความป่าเถื่อนครับ2ครับศาสนาคริสต์ครับในยุคกลางครับศาสนาคริสต์เนี่ยได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของเทพเจ้าแพนครับให้กลายเป็นภาพของซาตานโดยเชื่อว่าเป็นสิ่งที่แสดงถึงความชั่วร้ายเนื่องจากลักษณะของซาตานนะมีเขาคล้ายกับแพะครับและ3ครับบาโฟเมตครับในศตวรรษที่19ครับมีการสร้างภาพของบาโฟเมตขึ้นมาครับซึ่งเป็นรูปปั้นแพะที่มีเขาและมีปีกครับซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาซาตานถูกไหมภาพนี้ได้รับความนิยมอย่างมากครับในวงการศิลปะและวรรณกรรมนะทำให้แพะเนี่ยถูกเชื่อมโยงว่าเกี่ยวข้องกับซาตานมากขึ้นนั่นเองครับและ DNA ของแพะที่เจอในตัวเนตรนั้นก็อาจจะมาจากลูกของซาตานหรือว่าแบบมาทิ้งบุตรไว้เหมือนกาฝากและคลอดไปเป็นปีศาจแล้ววันเลยนะจากนั้นครับระหว่างที่พิงกำลังเดินกลับนั่นเองครับมีคนไข้ฉุกเฉินคนหนึ่งครับพุ่งเข้ามาครับและรู้สึกว่าคนไข้คนนี้เนี่ยน่าคุ้นมากเลยเว้ยมันคือผู้ชายคนนี้ครับที่เจอในร้านเหล้าเนี่ยที่พิงไม่มีอะไรกันในร้านเหล้าในห้องน้ำนะซึ่งอาการของผู้ชายคนนี้เนี่ยมีทั้งคลื่นไส้อาเจียนครับและเลือดออกเยอะมากครับหมอคนนึงเนี่ยเลยบอกว่า จะต้องเจาะเลือดตัวแล้วล่ะแล้วเอาผลไปตรวจที่ห้องแลบครับพอพิงได้ยินดังนั้นครับก็เลยแบบใส่ชุดกราวมาที่ห้องแลบเพื่อจะมาดูเลือดของผู้ชายคนนี้เว้ยแล้วพิงก็เห็นหลอดเลือดตัวอย่างครับของผู้ชายคนนี้ที่ถูกเจาะออกมานะพิงก็เลยหยิบหลอดเลือดนี้มาครับแล้วอาสาจะช่วยตรวจดูเองครับปรากฏว่าพอส่องเลือดของผู้ชายคนนี้เข้าไปดูครับแน่นอนครับเจอใบหน้าปริศนาที่เป็นหัวกะโหลกนะซึ่งมันดูเหมือนในตาเนี่ยมันลึกโบลงไปนะครับมันคล้ายกับของเนตรและในหนองของเธอเลยครับที่พบใบหน้านี้นะจากนั้นครับหมอคนหนึ่งก็เข้ามาครับบอกว่าคนไข้ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เสียชีวิตแล้วครับผู้ชายคนเมื่อกี้นะซึ่งมันเป็นไปได้ไหมครับว่าเขาอาจจะติดเชื้อมาจากพิงค์ครับแสดงว่าถ้าเกิดว่าเชื้อตัวนี้มันอยู่ในตัวผู้ชายครับมันจะไม่รับฮอร์โมนของเพศชายครับพอตรวจเจอผู้ชายปั๊บไอเชื้อตัวนี้คือมันฆ่าเจ้าของร่างเลยเว้ยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมันจะมีอาการเหมือนการตั้งครรภ์เองครับเหมือนแบบตั้งท้องแทนแล้วคลอดบุตรออกมานะจากนั้นครับพิงก็มาที่เตียงคนไข้ครับซึ่งผู้ชายคนนี้คือเขาตายไปแล้วใช่ไหมแล้วพิงก็เปิดใบหน้าเขาออกมาดูครับมันทำให้พิงเนี่ยใจสั่นมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่ามันคือผู้ชายที่เจอในร้านเหล้าจริงๆครับผมและพิงก็เครียดมากครับก็เลยไปอ้วกที่ห้องน้ำครับคืนนั้นครับคืนนั้นเองมาร้านเหล้าอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาหาเธอเว้ยมาชวนคุยแบบ มาคนเดียวเหรอครับคุณอะไรเงี้ยแบบสวยขนาดนี้เลยวันนี้นะซึ่งถ้าเกิดว่าดูดีเนี่ยเหมือนลึกๆหนังจะบอกว่าจริงๆแล้วคือพิงก็รู้นะว่าตัวเองติดเชื้อแล้วก็ยังมาร้านเหล้าอยู่ดีคือแบบเหมือนก็มองความสุขของตัวเองในการมาก็กูไม่สนใจคนอื่นหรอกที่จะติดเชื้ออะไรก็มีอะไรกับคนอื่นแล้วไอ้คนนั้นติดเชื้อก็เพิ่งตายไปแล้วก็ยังมาร้านเหล้าในคืนนี้อีกแต่ว่าครับแต่ว่านะประเด็นน่ะไม่ได้อยู่ที่ผู้ชายคนนี้ครับประเด็นคืออยู่ที่ผู้ชายคนนี้ที่พิงเจออีกคนครับนั่นคือคนนี้ครับมันคือคนเดียวกันกับที่ตายไปที่โรงพยาบาลแล้วพิงกับอ้าวเชี่ยอะไรวะเนี่ยแล้วมึงเป็นใครวะคือแบบพิงแม่งสับสนงงหมดเลยก็เลยรีบวิ่งหนีมาจากร้านเหล้าครับแล้วก็มาหมดสติอยู่ข้างกองขยะครับด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปนะซีนต่อไปอาจจะเป็นเรื่องการ trigger warning ของคนที่กลัวแมลงสาบนะครับมันสยองมาหนึ่งคือแถวกองขยะนะครับมันจะมีแมงสาบเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แล้ววันเนี้ยแล้วก็มีการไต่ลำตัวขึ้นมาขึ้นมาไต่ไต่ลงไหลไหลแล้วเนี้ยไต่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็กำลังจะงัดเข้าไปในปากครับด้วยความที่พิงไม่รู้ตัวครับก็เลยกินแมลงสาบเข้าไปครับจากนั้นคือคิวครับเข้ามายืนดูสภาพของพิงครับแบบเหมือนแบบยืนดูผลงานของตัวเองที่ทำลงไปนะคือเหมือนแบบมันฝากบุตรครรภ์เอาไว้อะคืนนั้นครับพิงฝันครับว่ามีเลือดออกมาจากห้องเก็บของครับและเขาก็ฝันถึงถ้ำถ้ำหนึ่งครับมันคือถ้ำที่เคยปรากฏเมื่อตอนต้นเรื่องของ EP 1 ใช่ไหมและตอนต้นเรื่องของ EP 2 นี่ครับที่ไอ้ผู้ชายคนนั้นที่เปิดรายการมาจะเข้ามาในถ้ำก็ถ้ำแห่งนี้เนี่ยครับแล้วตัดมันที่ศพศพหนึ่งครับมันมีหนอนชอนชัยอยู่แล้วก็มีสัญลักษณ์อันนี้ครับมันเป็นสัญลักษณ์เมื่อตอนต้น EP 1 ถูกไหมที่ผู้หญิง 3 คนมาเจอในถ้ำมาแหละและสุดท้ายมันเป็นเสียงเคาะครับดังมาจากห้องเก็บของครับซีนนี้เป็นการบอกความลับของเรื่องนี้ครับว่ามันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในห้องเก็บของจริงๆเว้ยซึ่งห้องเก็บของนี้มันจะถูกเฉลยใน EP 3 คือ EP หน้านะครับและในแง่ของการใช้สีครับเป็นเรื่องของ Art Direction นะผมคิดว่าเขาเลือกใช้สีเขียวสดมันยิ่งตอกย้ำความเน่าเฟะอะไรบางอย่างซึ่งมันเกี่ยวความเน่าที่อยู่ข้างในห้องเก็บของด้วยทุกคนจะเข้าใจเองว่าในห้องเก็บของมันมีอะไรและทำไมต้องยิงสีเขียวสดขนาดนี้ในความฝันของพิงค์ในตอนนี้นะมันตั้งแต่ยิงไฟบางๆออกมาจากข้างนอกแล้วแบบกระทบผิวของพิงค์มันเป็นสีไฟสีเขียวแล้ววันนี้หลังจากนั้นครับพิงค์ก็ตื่นขึ้นมาครับแล้วเธอก็เจอบางอย่างบนเตียงครับแน่นอนครับหนองมันกลับมาแล้วครับหนองเต็มเตียงนะครับและระหว่างที่เธอกำลังตกใจนั่นเองครับท้องของพิงค์เนี่ยมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคือแบบเหมือนคนท้องไปนะ จากนั้นครับพิงก็คุยกับปอครับว่ามึงอัลตราซาวด์กูเลยดิกูรู้สึกว่ากูท้องว่ะทีนี้ปอก็ถามเฮ้ยเดี๋ยวนะมึงแน่ใจเหรอจู่ๆมึงจะท้องได้ไวขนาดนั้นเลยวะแต่ครั้งล่าสุดที่กูมีอะไรกับผู้ชายคือกูไม่ได้ป้องกันนะเว้ยมันก็ยังงงอยู่ดีว่าทำไมท้องไวขนาดนั้นแต่ว่าพอไปตรวจปั๊บครับ2 ขีดนี่ครับก็คือท้องนะชิบหายพิงแบบโอ้ไม่ได้แล้วว่ะคือมันมีอะไรบางอย่างอยู่ในท้องจริงพออัลตราซาวด์ดูครับก็เจอเด็กจริงๆนะเหมือนแบบรูปร่างคล้ายเด็กอยู่ในท้องเลยเว้ยแต่พิงก็ยืนยันครับว่าสิ่งที่อยู่ในท้องของพิงเนี่ยมันไม่ใช่คนครับแล้วเธอก็บอกกับปอต่อว่ากูเนี่ยกำลังจะเหมือนเนตรเคสที่แล้วที่โรงพยาบาลนั่นแหละเพราะตอนนี้ครับเธอเข้าใจแล้วว่าเธอติดเชื้อเดียวกันกับที่เนตรติดครับแล้วตอนที่พิงต้องการจะเอาเด็กออกเนี่ยคือเพราะกลัวว่าจะเหมือนเนตรเว้ยแต่ปอไม่เห็นด้วยอยู่ดีครับเพราะเธอบอกว่าการเอาเด็กออกไปเนี่ยมันบาปพิงก็เลยบอกกลับไปว่าแล้วถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้โตมาแล้วเลี้ยงดูไม่ไหวแล้วมันทำลายชีวิตกูแล้วทำไงอ่ะมึงจะรับผิดชอบไหมล่ะอะไรวะก็คือสวนเพื่อนปอกลับไปนะซึ่งถ้ามึงไม่ช่วยเนี่ยเดี๋ยวกูจัดการเองพิงก็บอกแบบนี้คือแบบเหมือนจะทำพ่อด้วยตัวเองละมั้งจากนั้นคือเธอก็กินยาครับมันเป็นการกินยายุติครรภ์เว้ยแฟกเรื่องของการยุติครรภ์ด้วยการกินยาเนี่ยคือมันอยู่ในกฎหมายด้วยนะหมายถึงว่าคือการใช้ยายุติการตั้งครรภ์ครับมันเป็นวิธีการมาตรฐานที่องค์กรอนามัยโลกให้การยอมรับนะครับและมีประสิทธิภาพสูงมากกว่า 95% อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติตั้งแต่ปี 2559 นะครับโดยผู้หญิงนะครับสามารถไปรับจากหน่วยบริการที่ขึ้นทะเบียนยากับกรมอนามัยเท่านั้นนะครับไม่ใช่ยาที่สั่งตามเน็ตนะเว้ยและต้องมีเรื่องของกฎหมายด้วยว่าเราจะได้รับยานี้มาก็เพราะอะไรหนึ่งคือถูกข่มขืนหรือตั้งครรภ์แล้วพวกนี้ไอ้แฟกพวกนี้เหมือนเราเคยพูดไว้ในตอนที่แล้วมั้งซึ่งตัวพิงค์เนี่ยคือเป็นหมอใช่ไหมก็น่าจะมีการขโมยยาการยุติครรภ์มาแล้วให้ตัวเองกินอะไรประมาณนี้ซึ่งหลังจากกินยาไปครับคืนนั้นครับพิงค์รู้สึกแปลกๆครับว่าในบ้านเนี่ยมันมีคนอยู่เว้ยจู่ๆไฟในบ้านมันก็ดับลงครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะและไอคิวครับมันก็โผล่มาครับโผล่มาในบ้านแล้วก็ยิ้มแบบน่ากลัวมากเว้ยเหมือนแบบฆาตกรอ่ะคิวบอกว่าที่มาในวันนี้ครับคือจะมาเช็คของหน่อย ให้ของวะนี่ฝากของวะนี่ซึ่งของที่มันว่าก็อยู่ในท้องพิงค์นั่นแหละครับแล้วพอพิงค์ก้มมองดูท้องตัวเองครับปรากฏว่าครับที่ท้องเนี่ยมันมีใบหน้าเด็กโผล่มาเว้ยเขาทำน่ากลัวมากเลยเว้ยจากนั้นครับคิวก็เข้ามาบีบคอเธอครับแล้วเธอก็พยายามจะเอาเด็กคนนี้ออกครับโดยการกินยาไปเมื่อกี้ใช่ไหมแต่ไอคิวเนี่ยล้วงคอพิงค์ออกมาครับเพื่อให้ยามันออกมาซึ่งพิงก็อ้วกยาออกมาหมดจริงเว้ยสรุปคือการที่คิวมาที่เนี่ยครับเพราะเขาต้องการมาห้ามพิงครับไม่ให้เอาเด็กของเขาออกเพราะเขาฝากเด็กเอาไว้ในตัวพิงเว้ยซึ่งพิงก็หนีออกมาเข้าห้องนอนครับแล้วก็พยายามยาไปกินยาเพิ่มกินยาเพิ่มครับแต่ปรากฏว่ากำลังจะกินครับไอคิวครับมันพยายามพังประตูห้องเข้ามาเว้ยแล้วมือของพิงเนี่ยมันแบบไอ้กูจะกินยามันกินไม่ได้เหมือนแบบมีคนบังคับมือกูอยู่แล้ววันนะไอ้หนุ่มคิวครับพังประตูเข้ามาปั๊บพุ่งตรงมาที่พิงครับและทำร้ายร่างกายพิงครับบีบคอเอายาทิ้งครับเพื่อพยายามให้พิงเอาเด็กออกครับก่อนที่ภาพจะตัดไปครับแล้วไอ้คิวมันก็พูดว่าสักวันหนึ่งมึงจะขอบคุณกูเองที่กูฝากเด็กคนนี้ไว้กับมึงครับ และอาทิตย์อัสดงในตอน 2 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนหน้าจะเป็นฉากสรุปแล้วครับว่าเรื่องราวของพิงค์เนี่ยปริศนาทั้งหมดของพิงค์ที่เจอมาตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยมันสรุปออกมาเป็นยังไงครับ ซึ่งคอนเซปต์ของอาทิตย์อัสดงเนี่ยคือเขาจะแบ่งเป็น 3 ตอน 3 ตอน 3 ตอนเหมือน short story แต่ว่ามันจะผูกแกนเรื่องราวไว้ก็คือไอ้ถ้ำตอนต้นเรื่องอะไรครับและทุกคนสามารถดูอาทิตย์อัสดงได้ที่ WeTV เท่านั้นนะครับมี 13 ตอนทุกคนสามารถดูฟรี 3 ตอนแรกนะครับถ้าเกิดว่าฟังวิเคราะห์มาจนถึงตอน2เนี่ยทุกคนรู้สึกชอบนะครับทุกคนสามารถ subscribe WeTV เขาได้นะครับผมและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในการวิเคราะห์ในตอนหน้าครับผมไปแล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆครับไปแล้วครับ